อันนี้3 เดือน
ใช่ค่ะ
ลูกเยอะขนาดนี้เลยโอ้โห
<laughs> ใช่เลยค่ะ
วันนี้เรามาอยู่ที่สวนผักสาบของพี่เพ็ญนะครับอยู่ที่บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ในตำบลเทพรักษาก็จะมีหลักๆมี2สวนเนาะ
ครับ
มีสวนท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยและของพี่เพ็ญ
ครับ
แต่มาหลักๆถ้าเกิดว่าไม่ต้องกลัวหลงทางมาปุ๊บเจอพี่เพ็ญก่อนเลยถ้าจะหลุดโค้งเจอเลย
<laughs>
<laughs> อยู่ในโค้งเลย
เลยวัดเจอเลย
ก็พันธุ์ก็คล้ายๆกันเนาะก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากตามที่เห็น
<laughs> จ้ะ
3-4 เดือนได้ผล
3-4 เดือนได้ผลเลยค่ะต้นนี้ก็เข้าเดือนที่3นะคะที่เห็นดกๆแบบนี้นะคะ
ตามที่เห็นเลยเนี่ย
ปีนเสาเลยค่ะแค่3 เดือนนะคะ
ดกเลย
<laughs>
ขึ้นมาแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพดินและการให้น้ำเนาะ
ใช่การให้น้ำการดูแลด้วยค่ะ
พี่เป็นใส่ปุ๋ยสูตรไหนครับนี่
สูตร15ค่ะอาจารย์ใช่แล้วก็ขี้วัว
15ใช่ไหมครับ ขออนุญาตลองชิมดูได้ไหมครับนี่
ได้เลยครับได้เลย
ลองดูนะ เราจะหาว่าเอ๊ะมันกินได้หรือเปล่าเนี่ยหลายทุกคนก็ถามว่ากินยังไง กินสดก็ได้ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้จะไปทำเป็นแกงก็ได้
กิน ใช่ แกงส้มดองได้หมดเลยครับไปซุปแบบมะเขือก็ได้น้ำพริกมะเขือครับได้เหมือนกัน
น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทู
โอ้เข้ากันเลยค่ะอาจารย์เข้ากัน
เนี่ย ผมเคยกินกับขนมจีนนะพี่เพน
อร่อยครับพี่กินกับขนมจีนอร่อยครับ
อร่อยเหมือนกัน ลองดูทีนี้
<coughs>
ถ้าเป็นผักป่ามันจะขมมาก
ใช่
กินแบบนี้ไม่ได้ หลายคนก็ถามว่าเฮ้ยเห็นผมกินมันไม่ขมหรอเขาบอกเอาลองชิมดู สายพันธุ์นี้มันพัฒนามาจากป่าเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็พอมาปลูกแบบนี้
ดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยดีๆจ้ะความขมลดน้อยลง
ความขม ก็เลยน้อยลง เนี่ย เป็นพวงแบบนี้เลย อันนี้3 เดือน
3 เดือนค่ะอาจารย์
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเนาะ
อยู่กับคนดูแลค่ะอยู่กับคนดูแลอยู่กับดินแถวบ้านอุดมสมบูรณ์ไหมนะคะอยู่ที่คนปลูกด้วยนะคะอยู่ที่คนใส่ใจดูแลด้วย
ของผมไม่ได้ดกขนาดนี้เพราะผมไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่แต่พี่เพชรอยู่ตลอดเนาะ
<laughs> อาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาใช่ค่ะ
ที่สวนมีต้นพันธุ์ขายด้วย
มีต้นพันธุ์ค่ะ
ต้นละเท่าไหร่ครับ
ต้นพันธุ์ต้นละ100ค่ะซื้อ 10ต้นก็แถมนะคะมีแถมค่ะ
ต้นละ 100 มีแถมเนาะเอามานะทักมาได้แล้วกันถ้าใกล้ไกลมีค่าจัดส่งอะไรไหมครับ
มีแถมมีแถม มีครับมีครับอาจารย์
แล้วแต่ว่าใกล้ไกลเนาะ
ใช่ใกล้ๆตามขนาดตะกร้าครับ
ส่วนลูกก็ขายเหมือนกันเนาะ
ส่วนลูกก็ขายค่ะไม่พอกันค่ะลูกต้องต่อคิวทานนะคะ
ต่อคิวเลย
<laughs> ต้องต่อคิวทาน <laughs> ต้องต่อคิวทาน
ผมขี้เกียจต่อคิวผมก็เลยเอาต้นไปปลูก
<laughs>
4-5 เดือนแล้วก็เพิ่งออกลูก พอได้เก็บกินบ้างนะครับแต่ว่าด้วยความที่เรียกว่าแบบ เราไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ลูกก็เลยไม่ได้ดกเหมือนของพี่เพนของพี่เพนนี่โอ้
ใช่
ก็คือเซียนเจ้าของผักสาบไปแล้วเขาก็ดูแลได้ดี
เซียนผักสาบแล้ว <laughs>
นะครับถ้าเกิดว่าจะศึกษาดูงานมาได้ที่ไหนครับ
ที่บ้านลันแต้ค่ะชื่อสวนก็ผักสาบเมืองสุรินทร์นะคะ มาจากสังขะประมาณ20 กิโลพอเข้ามาในหมู่บ้านลันแต้ก็จะเลยวัดมานะคะเจอวัดอยู่ซ้ายมือ
เลยโรงเรียนมาเลย
จะเลยโรงเรียนมาเลยวัดมาสวนอยู่ซ้ายมือติดถนนใหญ่เลยค่ะมองเห็นชัดเลยเหมือนปลูกองุ่นเยอะๆอะค่ะเสาเยอะๆใช่เลยนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่ามีแค่ต้นเดียวเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะต้นที่เรียก
ต้นนี้ก็ได้ค่ะในต้นนี้ก็ได้ค่ะมานี่ค่ะ
ว่านี่ ต้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหมอ่ะต้นแค่เนี้ย นี่มีแค่เนี้ยโอ้ยลูกเขาเนี่ย นี่
<laughs>
ไล่มาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ไล่มาเลยปึ๊บปึ๊บนี่เนี่ย
อันนี้เล็กกว่าค่ะอาจารย์ทางนี้เล็กกว่า
ไหน มาดู
<laughs>
ไอ้ฝั่งที่ ดกๆทางนู้นก็เต็มเลยนะไม่ได้หมายความว่ามีแค่นี้นะ
จ้ะ
พื้นที่มีประมาณทั้งหมด
ทางนี้เล็กกว่าค่ะอาจารย์
ทั้งหมดตัวนี้คือประมาณกี่ไร่ครับที่ปลูกผักสาบ
โดยเฉลี่ยน่าจะอยู่แล้วค่ะ8 ไร่ตอนนี้
8 ไร่เลยโอ
จ้ะ
้
เพราะในคอกวัวก็200เกือบ200กว่าต้นแล้วครับ
อ๋อนั่นคือลงใหม่เนาะ
นั้นลงใหม่เลย
ขนาด8 ไร่ยังไม่พอขายอ่ะลองคิดดูสิเนี่ย
<laughs> ไม่แปลงที่เก็บได้จริงๆมันประมาณ3 ไร่กว่าๆค่ะอาจารย์
อ๋อ แต่ว่าที่ปลูกเต็มทั้งหมดพื้นที่ประมาณ8 ไร่แต่ว่าครับ8 ไร่คือเก็บได้
โตไม่พร้อมกันใช่
โตแต่ที่เก็บได้คือ3 ไร่
ค่ะนะครับทุกต้นเลยค่ะดูนี่
เนี่ย เต็มเลย
อันนี้ก็ติดแล้วค่ะ อันนี้ก็ติดแล้วค่ะ <laughs> ต้นเล็กนิดเดียวนะคะดู
อันนั้นก็ขึ้นแล้วอันนี้ก็มาแล้วนี่
<laughs>
เป็นแบบนี้ ก็อยากจะให้มาดูที่สวนนี่แหละเราจะได้เห็นว่าเขาจะต้องทำอะไรกันยังไงเนาะ
ใช่ค่ะจะได้อยากปลูกใช่จะได้อยากปลูก
มาก็จะได้ว่าเขาใช้เสาขนาดไหนใช้ลวดแบบไหนในการทำเนาะ
ใช่ค่ะเห็นตัวอย่างด้วยนำไปประยุกต์เอา
ก็จะได้เห็นด้วย มาถามเจ้าของสวนด้วยว่าทำอะไรยังไง นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นก็จะมีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ออฟไลน์ก็หมายถึงว่ามาหน้าสวนก็ซื้อได้หรือถ้าเกิดว่าอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดอย่างเช่นอยู่ในแถวนู่นแหละชัยภูมิก็ทักมาสอบถามได้เนาะ TikTok ไลฟ์สดทุกวัน เข้าไปดูได้
<laughs>
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณพี่เพ็ญอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ